ช่วงค้าง่ายขายคล่องกับนมตรามะลิ
นายถ่ายเราบ้างดิ
มาโอ้ยนี่โอ้ยคุณเท่ากันเลยมาอ่ะ โอเค
ขอบคุณครับพี่โกติเยี่ยมเลยพี่สุดยอดเลยขอบคุณครับ
ครับ เฮ้ย ขอบคุณพี่โกติเฮ้ยนี่ไม่ใช่โกตินี่ตี๋อ้วนโอ้แล้วถ่ายไปตั้งหลายใบดันถ้าเป็นโกติใครจะไปเอานมในปากกาได้แล้วโอ้เซ็งเลยทักผิดอีกแล้วเบื่อจริงเลยไม่มีใครทักถูกเลยเนี่ย
พี่ตี๋อ้วนขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
พี่ตี๋อ้วนค่ะ
โอ้ยเอาโทรศัพท์ออกมา พี่ขายของแถวนี้เหรอ
ค่ะมีร้านกาแฟอยู่ค่ะ
จำได้ผมเป็นตี๋อ้วน
ค่ะ
โอ้ยตั้งแต่ไปถ่ายที่ร้านกาแฟเลยเดี๋ยวให้ถ่าย10 รูปเลยโอ้ยเรียกถูกแล้วโอ้ยใจดีโอ้ดีใจจังเลยจำผมเป็นตี๋อ้วนได้
คุณตี๋อ้วนหล่อกว่าในทีวีนะคะ
อุ้ยขอบคุณมากครับปกติดูจอบวมหรือจอแบนนะ
ปกติดูจอบวมค่ะ
จอบวมเหรอ
ค่ะ
จอบวมมันก็จะบวมมากเลยนะแต่ไม่เป็นไรถ้างั้นวันนี้ผมก็ได้กินกาแฟสิ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วกาแฟอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยค่ะใช้นมข้นหวานแท้อร่อยแน่นอนค่ะ
โอ้โหดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวชงเลยนะเดี๋ยวให้กล้องใหญ่ถ่ายเลยอันนี้ฟรีสำหรับพิธีกรใช่ไหมจ๊ะ
20 บาทค่ะของซื้อของขายค่ะ
วันนี้เราก็มีกระเช้านมตรามะลิมอบให้นะครับแต่ถ้าอยากมาชิมมาได้ที่
พุทธมณฑลสาย2ซอย7ค่ะ
แถววัดบุญใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้เราก็มอบให้เลยนะครับค้างง่ายขายคล่องนะครับ
สนใจธุรกิจรถเข็นกาแฟโทร 0819803300 ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดย นมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมัน
วันนี้เราอยู่กับผู้โชคดี2ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณ
จำครับ
คุณจำกับคุณ
ดาค่ะ
เขาอยากกิน
อยากกินปูยักษ์ครับ
ซึ่งปกติแล้วถ้าอยากทานเนี่ยต้องไปทานที่ญี่ปุ่นฮอกไกโดแต่ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยนะครับนำเข้าปูตัวนี้เนี่ยนะครับมาให้คนไทยทานแล้วอยู่ที่ถนนสุริวงศ์นะครับชื่อร้านเนี่ยฮอกไกโดเอางี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาสองท่านนี้นะครับไปดูขาปูหรือว่าปูยักษ์ฮอกไกโดครับเอาละตอนนี้ผมก็พามานั่งที่โต๊ะแล้วนะครับแล้วก็จะได้ดูแล้วว่าปูฮอกไกโดเนี่ยตัวใหญ่ขนาดไหนคิดว่าตัวประมาณเท่าไหร่ครับคุณดาคิดว่าประมาณ
แค่
นี้แค่นี้นี่ก็ใหญ่นะพร้อมยัง
พร้อม
ชิซุโกะมา นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ้าวชิซุโกะหลบ โอ้
โห
ย
จะหมดไหมเนี่ย
ตกใจไหมตะกี้กล่าวไว้แค่ไหน แค่นี้พอเห็นจริงๆเป็นไงคุณผู้ชมมันขนาดนี้เลยนะ
ตัว
ขนาดนี้ถ้าเกิดไปทานที่ญี่ปุ่นนะคุณต้องควักกระเป๋าประมาณ 20,000 บาท แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาที่เมืองไทยแล้วแล้วกินยังไงดี
เอาทำอะไรดีครับ ผัดผงกะหรี่ได้ไหม
<laughs> มันก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเนื้อปูนี่ไปผัดผงกะหรี่เนี่ยมันจะเสียรสชาติถ้างั้นเดี๋ยวผมจะจัดการให้เขาผ่าปูให้เลยครับ ปูทาราบะเนี่ยนะฮะหรือปูตัวใหญ่ๆปูยักษ์ที่เราเห็นกันเนี่ยก็มาทำได้ถึง4เมนูนะคุณผู้ชมมีทั้งเอาไปย่างเอาไปนึ่งนะฮะแล้วก็เอามาทำหม้อไฟแล้วสุดท้ายทำเป็นข้าวต้มได้อีกโอ้โห แล้วก็มีอาหารอย่างอื่นอีกอันนี้เป็นซาชิมิชุดรวมกุ้งทอดคลุกซอสมายองเนสมีปลาแดงต้มซีอิ๊ว เราก็จะตบท้ายด้วยข้าวต้มสูตรพิเศษนะฮะนี่มีเชฟญี่ปุ่นนะฮะมาทำให้เลยนะฮะนี่คมบังวะ เป็นไงฮะวันนี้อร่อยไหม
มากครับ
มากเลยเห็นเพื่อนคนหนึ่งก็บอกมีเซอร์ไพรส์เพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
มีเซอร์ไพรส์อะไรครับ
โอ้วันเกิดล่วงหน้าครับ
อ๋อนี่เตรียมของขวัญมาให้ด้วยโอ้โหอ้าว
วันเกิดน้องดาเขาครับ อ่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ผมไม่เชื่อหรอกว่าคู่นี้จะไม่รักกันไม่ใช่เป็นแฟนกัน
ละอืม
แล้วจะมาเตรียมของขวัญให้กันทำไมอะไรอ่ะ ให้ตังค์ด้วย
กล่องดนตรีครับ
กล่องดนตรีอ๋อนี่ผมว่าไม่ใช่เพื่อนแล้วล่ะคุณผู้ชม
อืม
ชัวร์ใครอยากมาวันนี้ก็เขียนจดหมายเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมจะไปมอบกระเช้านมตามะลิให้ซาโจ้เจ้าของร้านที่นี่ กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับนมตามะลิแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงและนมตามะลิขาวข้นหวานมัน ร่วมสนับสนุนโดย 99 ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย Quality Express 02 277 8000 เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบ็คโฮ น้ำส้มสายชูตรา QP Do you have a discount for my program ตี๋อ้วนชวนหิว Channel 5?
はい、今日より3月12日まで10%ディスカウントでやらせていただきます。
ได้ยินไหมครับ 10% นะฮะก็คือว่าเขาจะลดให้ 10% นะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึง 12 มีนาคมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแวะมาทานได้แล้วพูดคำว่าตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้ผมก็มีกระเช้านมตามะลินะครับมอบแทนคำขอบคุณให้มิสเตอร์มัสโต้ด้วยนะครับ
Thank you very much.